พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้านวิมณฑาก็จะมาอัปเดตนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เคยได้ลงไปหลายครั้งแล้วนะคะ อัปเดตนะคะมี เสื้อคอคุณนายนะคะไหลเลยนะคะ แขนปลายแขนบานๆนิดๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีวงแขนไม่ต้องกลัวไหล่ตกนะคะ ใส่ได้ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบสองนะคะ เสื้อใส่ได้แค่นี้ค่ะ สี่สิบถึงสี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ ผ้าดีค่ะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ใส่สบาย ใส่ง่ายนะคะ เรียบหรูดูดูเก๋ดูเท่นะคะ ใส่ออกงานก็ได้นะคะ ใส่กับกางเกงขาตรงกระบอก ใหญ่ๆยาวๆก็ได้ หรือจะเป็นใส่กับ กางเกงทรงขาบานแปดส่วนก็สวยไม่เบาเชียวนะคะ ตัวนี้ถ้าสนใจก็แอดไลน์นะคะ รับทักมาแล้วสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าลายนี้ยังมีไหมคะ วันนี้นะลงถึง เยอะมากนะ รู้สึกว่าสองสามแบบสองแบบนะห้าสิบกว่าลายนะค่ะทุกคนไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักและก็สอบถามรายละเอียดมาเพิ่มเติม
ส้ม แล้วก็มี แบบเป็นลายปักนะคะ มีปักโบนะคะ สีเขียวพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าลายสไตล์โบฮีเมียน แล้วก็มีผ้าลายเขียวๆแบบนี้ แต่ละลายสวยนะคะ มันก็สวยไปแต่ละแบบของเขานะคะ ลายนี้ก็ไม่เบานะคะทุกท่าน สีนี้ลายนี้สวยค่ะ สามารถใส่กับเอ่อกางเกง ได้หลายๆสีนะคะทุกคนค่ะ ลายส้ม แล้วก็มีปักโบสีน้ำเงินด้วยนะคะ หากใครชื่นชอบนะคะ สีน้ำเงินก็จัดได้เลย ตัวนี้ก็เป็นสีแบบ อืม ยังไงออกส้มแสดๆเนาะ อ่า ปักโบ สีเขียว อ๋อ ตัวนี้ซ้ำนะคะ ซ้ำกับตัวข้างหน้า ต้องขออภัยนะคะ มันซ้ำไปแล้ว ซ้ำไปแล้วก็ซ้ำไปเลย ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าหากสนใจสินค้าก็แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ ทักไลน์มานะคะ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะคะ เอ่อ เสื้อนะแบบสวยทุกตัวรุ่นนี้ขายดีค่ะ รุ่นนี้ออกมาบ่อยมาก สีดำก็มีค่ะ สีดำใส่กับกางเกงทรงคุณนาย หรือกางเกงขาตรงนะคะ ตัวนี้นะ ใช้ไปงานได้เลยค่ะ ดูหรูดูดีนะคะ ลายแบบนี้เนี่ย อย่างเงี้ย ใส่กางเกงสีขี้ม้าก็สวย ตัวนี้ใส่กับสีเชโก วิมณฑามองว่าถ้าเป็นพวกสีเข้มๆแบบเนี้ย เราสามารถที่จะไปใส่กับกางเกงสีอ่อน สีเชโคได้ แล้วก็เป็นริ้วฟ้าๆ ใส่กางเกงขาว สีเกงดำ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ อ่า มีปักนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปัก ปักลายจุดนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ อ่า กระดุมหน้า กระดุมนะคะ กระดุมหลัง แล้วก็ข้างหน้ามีลายปักติดอยู่นิดหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารัก ไซส์ สี่สิบ กับไซส์ สี่สิบสอง เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ก็มีกัน หก สีนะคะ มีสีส้ม มันมีส้มสองส้มอยู่นะคะ สีอ่อนอันนี้ส้มโมโรส แล้วก็ตัวนู้นส้มแสด แล้วก็มีพื้นขาว ขาวนี้เป็นขาวออฟนะคะ ขาวออฟไว้ สวยงามค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็ ส่วน ส่วนเสื้อตัวนี้นะคะ แนะนำนะคะ คือใส่ได้ทั้งสองด้านนะ คือจะอยากใส่กระดุมหน้าก็ได้ อยากใส่กระดุมหลังก็ได้นะ แต่สำหรับพี่ถามบอกว่า ใส่กระดุมหลัง ใส่กระดุมหน้าอะสวยกว่านะคะ แล้วมีกางเกงนะคะ ขากระบอก อ่า เป็นขากระบอกเล็กนะคะ เอวสูงซิปหน้า มารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ มี M นะคะ M มีสามสีตามโชว์เลยนะคะทุกคน ดำเบจขาว แล้วก็ นี่ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ทรงสวยไหมคะ ด้านหลังทรงสวยมาก อ่า แล้วก็มีเบอร์ L นะคะ เบจขาวดำกลมขาวนะคะ เบจครีมดำกลมขาวนะคะ มีไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็มี เอ่อ สีดำนะคะ สีกรมแล้วก็สีเบจ อ่า สีขาว แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล มีสามสี ไซส์ สามสิบหก เหลือสองสีนะคะทุกคน ทรงนี้สนใจทักได้เลยนะคะ สินค้า อ่า มีไม่เยอะนะคะ หมดไว ตามที่นางแบบใส่เลยนะ สวยงามแบบนี้นะคะ หากใครสนใจก็ แอดไลน์ด้านบนนะคะ แล้วก็ทักพี่บุญธรรมมาได้เลยนะคะ เสื้อ หกเก้าศูนย์ นะคะ กางเกง เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ มีลูกค้าถามพี่บุญธรรมว่า ราคาดูตรงไหน ตรงที่พูดนี่แหละค่ะ ถ้าดูจบก็จะทราบนะคะว่ามันเท่าไหร่ ไซส์อะไร สีอะไรบ้าง พอลูกค้าเห็นหน้าจอแล้วแคปมาเลย ลูกค้าก็เลยไม่รู้นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ยุทธาด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรา สนใจสินค้า ไอ ดี ไลน์ด้านบนนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่มณฑาเสียงแหบ เสียงแห้งรู้สึกเหมือนไม่สบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่จ้า